มันก็ มันหาบ่ได้หรอกมันกว้างน้ำมันลึก
อืม มาแล้วรอบนึง อัน แม่จ้อยว่าตาซอไปใส่ ตะไคร้ใส่ด่างหูหวยสั่น
ช่วงตะเวนมายาม
พวกหนูก็เลยไปหาถ่ายคลิปทางอื่นก่อน
เบิ่งแล้วก็ว่าตาซอบ่อยู่ครับ
สวัสดิกลับมาอีกที่กับเมิดแล้ว อ้าวงวดนี้ฝันบ่ค่ะโค้งสุดท้ายเด้อค่ะมื้อนี้มาตามเนี่ย
โอ้ยฝั
โค้งสุดท้ายครับ
นดีฝันดีมากๆเลย
หืม
โค้งสุดท้าย
งวดแรกก็ ฝันดีโค้งสุดท้ายก็ฝันดีคือเขา
โอ้
เอาเตรียมสมุดปากกาครับ
ถ้าจำบ่ผิด อันตั้งแต่ต่องวดเพิ่นฝันว่ารถแมคโครเนาะ
แมนฝันเลข
แม่นแม่นแม่น
รถ
แมคโครน่ะ
แม่น
แมคโครกับรถอัน
มี เลข35 นะ
มาเก่งติ
รถเก๋งป้ายแดงกับรถแมคโคร อยู่ไสน้อยข้อมูลเก่าอยู่ไสหาในโลก
ข้อมูลเก่า คลิปก่อนบ่ได้ออกมาเด้อครับเด้อเพราะว่าสมุดเมิดเล่มพอดีก็เลยซื้อเล่มใหม่มาเลย
เออ
เดี๋ยวนี้หา
นะครับ
เราเรียนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก็บ่ได้
ก่อน
เนี่ยเล่มใหม่มา
มา
มันอยู่เหลี่ยมพูนเด้อ
เลยเนี่ย เอาบ่เป็นหยังดอกคุณตาสอเพิ่นมีข้อมูลอยู่
มันเป็นข้อมูลเก่ามันเป็นตัวใดเฮือนตาสอไอคลิปแรกไหมคะบางท่านบางคนจะบ่เห็นคลิปแรก
มีอยู่
ครับ
อันนี้จะเป็นคลิปโค้งสุดท้าย
คลิปแรกก็
เป็นเลข รถแมคโครตัวใดก็หึ
หนึ่งไอ้315
รถแมค
315
ทะเบียนรถแมคโครเลขรถแมคโคร 315แล้วรถ
แมน
เก๋งป้ายแดงตัวใดหึ
รถเก๋งป้ายแดง4165
4165นั่นคือ
อยู่ในสมองบ่ได้สิจำได้
จำได้เล่นบ่
คือคลิปแรก มื้อนี้ก็จะมาถามโค้งสุดท้ายเพราะว่าอีกบ่กี่มื้อเลขก็จะออกแล้วฝันว่าจังใดเว้า FC ฟังนำแหน่
ก็ฝันว่า พาหลานไปเที่ยว ลูก ของหลานนี่แหละลูกไปเที่ยว
อืม
พอไปเที่ยวมันก็คล้ายๆกับไปเที่ยวแม่น้ำเนาะ หลานตัวน้อยก็ย่างลงไป ย่างลงไปแล้วบัดนี้ ทรายดูดเด้อบัดนี้
ค่ะ
อืม
ทรายดูด เจ้าของก็นั่งว่ามันไปเล่น พอทรายดูดปั๊บ มันก็จมลงจมลงด้วยทรายดูดแม่นบ่
อื
อืม
ม
จมลงจมลงเห็นแต่มือ
จ้า
ยกมือขึ้นมา
พอตาเหลือเห็นก็ ว่าเอาไปเอามือหลาน
เออ
ซอยหลานขึ้นมา
ดึงหลานขึ้นมา
ซอยขึ้นมา ตาก็สิจมคือกันเด้อมันทรายดูดอ่ะ
เพราะว่าไซดูด
เออ
จ้า
ทางใต้
แม่นแม่น พอทรายดูดว่าตาก็ตั้งสติได้ ทางขาออกแล้วก็ ดึงแขนขึ้นมาแล้วก็อุ้มหลานขึ้น
อืมก็ขึ้นมาได้
เอาขึ้นมาได้ซอยได้ มันสั่นแล้วมันตายเพราะไส้ดูด
อื
ทั่วได้แต่ซ้ำนี่นึงมันทั่วไม่เบิดเลย
ม ท่วมไปเบิดแล้วเห็นแต่
เออ
ทั่วแมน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 
มือดีนะยังเห็นมือมันบ่ค่ะ
นี่ล่ะ
ได้เสียงเรียกบ่ เสียงเรียกบ่
บ่ได้เสียง
ตาซอ
ตอนฝัน
เออ
ฝันบัดนี้ตีว่าจังใดค่ะ
กตี ก็เลยโทรไปถามนะห้อง ห้อง112
ห้องไผ
ห้องหลานที่อยู่เนี่ย
ห้องร้าน
โอ้ หลานคนที่ฝันเกี่ยวนี่บ่ครับ
เบอร์ห้อง
แมน
เป็น112
หนึ่ง
เลขห้อง
แต่ว่าวันเกิดเขาเกิดวันที่5 สิงหาแต่ว่า มันหาตัวเดียวมันเกี่ยวตัวไหนใส่
ศูนย์ใส่แล้วหาตัวเดียว
ตัวเดียวกับตะเก้าเอาศูนย์นี่ละใส่
คือน้ำหนัก
คันเลขตัวนี้ฝันเห็นหลานคนนี้ย้ำไหนมันมาออก83
ฝันเห็นหลานคนนี้ย้ำเลยมากกว่า83
จดไปเบิดจำได้เป๊ะๆบ่มี
อืม
นี่ล่ะ
เลขของเขาเป็นเลข เอาละเลข เพิ่นจดไว้เพิ่นจะเว้า
913
913เป็นเลขอะไร
เป็นเลขสมัยอยู่หมู่อยู่คลองตัน
ได้หันมาก็ได้
อาจารย์เก่า
หนูบัดจด112
โอ้แมนอันนี้112ก็อีกหลาน
112
โอ้
อันนี้
มัน913ก็ตั้งหาก
มัน
อันนี้เรียกของร้านเนาะ112เนาะ
แมนเลขของ112 ก็เลยเรียนให้12นี่เด้อ
เลขห้อง
112เอออัน913นี่เรียกยังไง
913
913มันเป็นเลขหมู่ที่สมัยก่อนเห็นงานลงเท่าน้ำกันมา40 ปีแล้ว
เออ
สมัยคลองตันเป็นสนามหญ้าเป็นป่า
เออ
จำได้ว่าคนพ้นนี้เคยถือเลขนี่5 บาทสมัยก่อน
เออ
ค่ะ
เคยถือเลข913เนี่ย
แม้น5 บาทได้ 2,500 ดีใจว่าสัน
เออ
913นี่เลขเคยถือเนาะ
เออ
เลขเคยถือเห็นคนผู้นี้มันเป็นลูกพี่ไงอาจารย์
เออ
เป็นครูสอน นี่เราเคยถือ
แล้วก็ฝันเห็นหลานผู้นี้ย่ามใดเลขออก 83สรุปว่ามี112กับ913กับ83ถ้าจะเน้นตัวได้ค่ะเลข3คู่นี่
ตอนเห็นหลานตัวนี้มันก็สิออก83
ขั้นเน้น 913
เน้น 913
913 นี่คือตัวเน้นเนาะครับเนาะ
913
913
913คือตัวเน้นนะครับ บัตรที่นี่ เอานนทิยาสรุปนนทิยา
ลุงเฮงเบาโลดลุงเฮงเบาโลด
พี่น้องอยากเห็นโดดแล้วว่ามีเลขตัวใดเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องเป็นสับสนนะครับ
อ้าว
นนทิยาสรุปเลย
สรุปตัวเลขแนวทางของคุณตาสอคลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายของ
ก็แห้งเด้อ
แห้ง
คุณตาสองวดวันที่1 กันยายน2566นะคะ
นั่งอยู่ไกลกัน
เพิ่นฝันเห็นหลานเพิ่นเบอร์ของหลานเนี่ยจะเป็น112แล้วก็เพิ่นฝันเห็นเพื่อนเพิ่นฝันเห็นเพื่อนเพิ่นย่ำใดเพื่อนเพิ่นถือเลขตัวนี้เด้อค่ะตัวที่เพิ่นถือ 913 นะคะ แล้วก็ฝันเห็นหลานน้อยคนนี้ยามใดเลขมันมักจะออก 83 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลโค้งสุดท้ายของคุณตาสอมีส่ำนี้นะคะ ตัวเน้นของเพิ่น เพิ่นเน้นให้คือ 913 นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ครับ งวดนี้เลขอยู่นี่เขาแน่นอนนะครับ
คือรู้ว่าเขาเอาอะไรมาวัด
เดี๋ยวผมสิเว้าที่ไปที่มาอีกอย่างหนึ่งของ913นะครับก็อยู่ในใจผมอีกเสมอ
เอาว่า
อันนี้แอดมินขอแจมเด้อคุณตาสอเด้อ
ครับผม
เลข913นี่นะครับเดือนหน้าวันที่13กันยาบ่หรือ13ตุลาก่อนวันสวรรคตของร.9
จัก
วันที่ 13
จำบ่ได้
13 ตุลา
ตุลา 13ตุลา
อืม
นะครับวันสวรรคตของร.9เพิ่น
ตุลาหรือกันยาเนาะ
พระเจ้าอยู่หัว
ตุลาตุลา
บ่กันยากับตุลากันแต่ว่าคือว่าตุลานะ
จ้าจ้า
ตุลาเก้าก็คือเก้านะครับเลขเก้าก็คือร.9นะครับเลขเก้านี้เก้าดี 10ดีเลขสูงสุด
สวย สวยมากๆเลย
ผมว่าอาจจะชิงมาออกงวดนี้ก่อนก็ได้นะเพราะท่านถึงตุลานะผมว่า
กับบ่แน่เนาะ อาจจะเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งเนาะตาสอเนาะทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่เด้อค่ะ
อาจจะชิงมาออกตอนนี้ก็ได้แม่นครับ อาจจะเป็นเลขหน้าเลขหลังก็ได้อาจจะชิงมาออกนะครับ
อาจจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายนะคะ
สามตัวหน้าศูนย์สามตัวหลังนี่ก็
ครับ
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะทางสองเฮานี่ก็เป็นสื่อนำ
เสียวมีแต่หวาดเสียว
ครับเป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอเด้อครับเด้อ
เสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะ เลขทุกตัวเขาได้รุดได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ
ครับ
ขอบคุณคุณตาสอหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอให้
ครับครับ
FC โชคดีกับแนวทางของคุณตาสอนะคะ
ลูกโชคมันหมานทุกคนเด้อ FC เด้
ขอบคุณหลายๆเด้อตาสอเด้อ
อ
ผมบอกผมจากการวิเคราะห์กับว่าเป็นการชักนำนะครับเด้อเพราะว่า
อืม
มันก็แม่นอีหลีนะครับ
เออ
บางเทื่อวันสำคัญนี่มักสิมาออกเนาะ
เราจะออกเนาะ
แมนแมน
มักสิออกวันสำคัญตัวเลขสำคัญต่างๆนะครับอาเทียพี่น้องคือพ่อผมก็เลยบอกสู่ฟังนะครับ913นี่ก็มีสิทธิ์
พ่อเว้าไปแล้วเพิ่นก็สิฮอดบางอ้อแล้วเนาะ
อืม
อ๋อ
913นี่สวยมากๆ
ครับคือจัง82เห็นบ่เพิ่งจะมาออกน้ำก้นเห็นบ่
เอาจบ